สวัสดีค่ะ ช่องราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อรุ่งนะคะ แห่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มาให้ทุกท่านที่มีใจรักและมีใจศรัทธาในวัตถุมงคลนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวรวมด้ามฝักอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ฝักกระด้าม ฝักกับด้ามนะคะ จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะ เล่มนี้จะมีรอยจานที่ด้ามนะคะ แล้วก็ฝักนะคะสองที่เลยนะคะ รอยจานทั้งด้ามเลยนะคะนะคะ รอยจานของหลวงพ่อนะคะ นี่ค่ะ ความยาวเฉพาะใบเล่มนี้สี่นิ้วนะคะ ความยาวรวมด้ามฝักแปดนิ้วนะคะ ใบมีดสันมีดหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ที่สันมีดก็จะฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะ ห้าดอกนะคะที่สันมีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะเล่มนี้ เห็นไหมคะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชาติดตัวไว้บูชาติดบ้านไว้นะคะ หรือบูชาเก็บสะสมไว้ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องราตรีมีดหมอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ